ลาบมาม่าไก่ย่าง
เย้
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักไก่กันก่อนเดี๋ยวเราจะใช้สามเกลือสามเกลือมีอะไรบ้างคะหนู
มาไง มีพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่ง
น้ำมันสามชาติ
อ่า
เอารากผักชีกระเทียมซะหน่อยแล้วก็พริกไทย
ทำไมถึงอยากทำเมนูนี้เพราะอะไรถ้าสม
ก็แค่แบบเอออยากกินชอบกินลาบอยู่แล้ว แต่ว่าแบบเราจะทำลาบแบบธรรมดาธรรมดามันก็ไม่ใช่ป่ะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบบหมักด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะทำน้ำน้ำของลาบเนาะก็มีน้ำปลาสักสามก่อนนะสาม ทุกอย่างคือเราคือกะ กะเองทำไปชิมไปชอบแบบไหนใส่แบบนั้น แค่นี้ก่อน มะนาวเนี่ยฉันว่าน่าจะสองลูกไหม นี่น้ำลายสอมากเลย หอมมากอ่ะแม่นี่ทำไก่เลยไหม
จีเหรอ
จี่ไปเซียไปเรื่อยๆให้มันสุกนะมันต้องสุกนะ ต้องแบบไม่ไฟแรงนะเดี๋ยวมันจะมันจะไหม้ซะก่อนแล้วข้างในมันจะไม่สุก
หอมจังเลยอ่ะ
เพราะว่าเธอตำสามเกลอดีไง เราจะเพิ่มปลาร้านิดหน่อย
ช้อนนึงใส่ลงไปเลย
ช้อนหนึ่งเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะใส่หอมแดงนะคะ หอมแดง ผักชีฝรั่ง
ว้าว
เสร็จแล้วน่ากินมาก
เมนูนี้มีชื่อว่า
ลาบมาม่าไก่ย่าง
เออก็ต้องบอกว่าแม้ว่าเราจะไม่อาจจะไม่ได้มีเตาถ้าไก่มันจะยิ่งอร่อยมากกว่านี้ถ้ามันถูกย่างด้วยด้วยถ่านเนาะมันจะยิ่งอร่อยอ่ะอันนี้เราก็เอาประมาณนี้แหละ อืมอะไรเนี่ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อื
อือหืออือหือ
ม อืมกินกับไก่มันนี่หน่อยอาจจะต้องกินกับไก่ด้วย
มันมีความเผ็ดความนัวมันมีความแบบ
เออรสชาติเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
มันหอมไอ้นี่มากเลยลาบคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว เพราะว่าอันนี้เมื่อกี้เราแอบใส่แบบว่าปลาร้าเข้าไปด้วย
อืม
มันก็จะยิ่งแบบอร่อยมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
อืมโอเค
เออ
ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะกับเมนูนี้ของมิมี่ลาบ
ลาบมาม่าไก่ย่าง
โอเคครับผม
เลิศ